เอ่อเห็ดที่แช่แข็งที่จะเอาไปให้พี่น้อยจ้ะพี่น้องจ้ะให้
สวัสดีจ้าเพื่อนๆวันนี้สาวลำพาเขาป่าหาเห็ดนะคะวันนี้นัดกับพี่น้อยไว้ แต่ว่าสาวลำจะเก็บเห็ดระโงกอยู่เดินบ้านเนี่ยไปฝากพี่น้อยน้ำค่ะ เพราะว่ามันจะขึ้นมาเรื่อยๆค่ะ ก็เลยมาส่องเบิ่งเอาเห็น เห็นดอกสองดอกก็เก็บไปให้พี่น้อยก็
ล้ำไปสิ
ทักทายเร็วๆเนี่ยจักหน่อยเลยค่ะบ่ถนัดเรื่องทักทายปานใด ค่ะพี่น้องก็เก็บเป็นน้ำจ้ะ นี่อันเมื่อวานเมื่อก่อนนี่ก็มาเก็บอยู่นี่ เพิ่นก็ออกไล่กันมา ดอกใดที่บ่ทันได้โผล่ บ่เห็นก็บ่เอาสินะ <laughs> พี่น้อยหอดละมั้งหอดป่าเห็ดละมั้งป่านี่ เดี๋ยวหาห้อยเก็บเมื่อวานแล้วก็ ปิดไว้อยู่นี่ค่ะ นี่เด็กขึ้นมาละ ปิดไว้เนาะพี่น้อง ขอโทษเอากล้องนี่แล้วมันสิสั่น ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวดูอีกโอ้นี่ ขึ้นมาใหม่แล้วอยู่ตรงนี้มีไหม จำบ่ได้เลยพี่น้องลางเทื่อปิดไว้แล้วก็ลืมแหละอันนี้ขึ้นมาใหม่จ้ะอันนี้บ่ได้ปิดนะ อันนี้มันเพิ่งโผล่อันนี้อีก <laughs> ดูค่ะโผล่ขึ้นมาโอ้ย ทุก ทุกมือเลยแหม่พี่น้องนี่ ขึ้นมาให้เก็บทุกมือเลยจ้ะ อันนี้สิเขาปลาด้วยค่ะ เมื่อใดสิเขาปลาก็ต้องมาส่องเห็ดละโงกก่อนจ้ะถ้าบ่ส่องกลับมาเพิ่นก็สิขึ้นออกประมาณนี้เลยค่ะดอกเนี้ย โอเคค่ะมันจะมีอยู่พุ่นอีก เบิ่งค่ะปล่อยทิ้งไว้จนบานเนี่ยค่ะปล่อยทิ้งไว้อยู่แถวๆโอ้นี่ไงโอ้เน่าแล้วพี่น้องมีแนวเจาะ บ่เอาจ้ะนี่เด้ โอ้นี่ยังบ่ขึ้นอยู่ นี่ยังอยู่ในในไข่อยู่จ้ะ บ่รู้พี่น้อยเพิ่นบ่เอาที่ว่าอยู่ในไข่นะนี่ถ้าขึ้นมาจังซี่เอาอยู่ แตกสีแดงจังซี่จ้ะ เพิ่นจะเอา เพิ่นบอกให้เก็บไอ้ตัวที่มี สีแดงก่อนเพิ่นว่าสิ เพื่อความปลอดภัยค่ะพี่น้องแล้วเราเก็บให้คนอื่นเขาต้องมั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์ด้วยค่ะ แต่ความมั่นใจก็คือ ถึงเขาจะมั่นใจแล้วแต่ว่าเขาก็ต้องให้เห็นพร้อม เนาะพี่น้องเนาะ โอ้ผลพี่น้อง มองใดเคยเก็บมันก็จะโผล่ขึ้นมานะคะนี่เด้ เมื่อวานก็เก็บอยู่นี่ นี่ค่ะโอ้โหตั้งหลายดอกเลยพี่น้องเบิ่งเถอะ โอ้สี่ดอกน้ำกันเมื่อวานอยู่นี่ดอกเดียว เบิ่ง อ่าเพิ่นเปื่อยเลยค่ะ ชาโค เดี๋ยวขอถ่ายรูปชักโคน้ำเนี่ย นี่โอ้ยชักโคมาเก็บเห็ดน้ำมามีได้ ค่ะ ยันพี่น้อยเพิ่นหอดปลาเห็ดก่อน เพิ่นสิถ่า กินหยังละลูกกินหิน กินหินซั่นบ่ หืม เมื่อเช้านี้อันเห็นไก่งวงมาค่ะพี่น้อง เห็นไก่งวงมาแถวนี้ โอเค ไป เดี๋ยวสิเดี๋ยวเอาอันนี้ออกนะบ่ได้เอามีดมาปาดค่ะเดี๋ยวจะปาดทิ้งที่หลัง มีเห็ดผึ้งขมจ้ะ แต่แล้วบ่มีแนวใส่ ถ้าย่างนี่ก็จะได้หลายเติบเลยพี่น้อง แถวแถวบ้านเนี่ย แต่ว่าต้องฟ้าวไปค่ะเดี๋ยวพี่น้อยไปถ่าอยู่พุ่นโดน โอเค โอ้ยโอ้ยโอ้ย <laughs> เดี๋ยวเขาจะพาไปเบิ่งเห็ดที่สาวลำมักตอนนี้ชอบมากๆก็คือเห็ดผึ้ง เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งจ้ะ จ้ะพี่น้องเห็ดที่สาวลำมักตอนนี้นะ นี่ เบิ่งค่ะขึ้นอยู่ใส <laughs> นี่ค่ะขึ้นอยู่ข้างกราสเลยค่ะพี่น้องข้างก้อนหินจ้ะ นี่ค่ะอีกดอกหนึ่ง อืมสวยงามมาก ปีนี้บ่อึดเห็ดเพิงกินเลยค่ะ โอ้โหพี่น้องจ้ะ เนี่ยค่ะก่อนไปหาพี่น้อยแต่ว่าสามดอกนี่สี่ดอกนี่สาวบุรีรัมย์ขอเก็บไว้ด้วยค่ะอันนี้ไปฝากพี่น้อยจ้ะ ค่ะ ตอนนี้ก็จะเอาเห็ดที่แช่แข็งเนี่ยค่ะ ไปให้พี่น้อยน้ำจ้ะพี่น้องจ้ะเดี๋ยวขอ เอ่อเก็บเห็ดใส่ถุงนี้ก่อนเด้อค่ะเด้อ ของตัวเองก็เก็บไว้ก็มีจ้ะ บางทีก็เก็บไว้ส่งไปให้เพื่อนน้ำจ้ะเพื่อนอยากได้เห็ดละโงกหลายก็เลยแบ่งไว้จ้ะ ที่จริงเอาให้พี่น้อยแล้วเด้ สามถุงอันใหญ่ๆเลยค่ะรอบแรก ให้พี่น้อยไปแล้ว อันนี้เก็บเป็นรุ่นแล้วบัดนี้มันบ่เต็มถุงค่ะบางรุ่นก็ เก็บมาแบบอันนี้เห็ดผึ้งขม ยังบ่เต็มถุง อันนี้เป็นเห็ด อันนี้ผึ้งแม่มดจ้ะจะเขียนไว้พร้อม หลังๆนี่จะเขียนจ้ะพี่น้อง เนี่ยค่ะเดี๋ยวขอเก็บใส่ถุงก่อนเด้อค่ะเด้อ อันส่วนมากจะเห็ดผึ้งเอ่อขมหลายจ้ะ เดี๋ยว จะใส่เบิดบ่เนาะ <laughs> เบิ่งถุงนี้ อุ้ย อันนี้คือเห็ดผึ้งแม่มดจ้ะถุงเบ้อเร่อเลย ก็จะมีละโงกนะคะ ละโงก เดี๋ยวเราจะเลือกแบ่งไว้ให้อัน เพื่อนว่าถ้ามีโอกาสจะได้ส่งให้เพื่อนน้ำนะจ๊ะ เบิ่งค่ะพี่น้อง อยู่ใส่ก็ตามเด้พี่น้องจ้ะ นี่ตอนนั้นไข่น้อยๆยังบ่ขึ้นจ้ะ อันนี้ไข่นี่ขึ้นมาแล้ว เก็บเมื่อวานนี่เนาะที่สาวลำทิ้งไว้อยู่เดินๆนะจ๊ะ เนี่ย แล้วก็ทิ้งไว้อยู่ในนี่น้ำ เก็บอยู่ในนี่ไปสองดอกแล้วทิ้งไว้ไข่หนึ่ง แล้วก็ออกมาแล้วจ้า โอ้พี่น้อยได้เห็ดละโงกสดจ้ะจ้ะมื้อนี้โอ้เอาแต่อันนี้พอค่ะ เพิ่นบ่ขึ้นมาถุงถุงเพิ่นเดี๋ยวมันมีดอกอยู่ข้างล่างเฮ้ยจังใดโอ้ผุ่นขึ้นมาแล้วค่ะ มันอยู่เดินๆเลยไงสับลำทิ้งไว้ ก็จะเก็บไปให้พี่น้อยโอ้อยู่ทางนี้อีกค่ะสองดอก เบิ่งค่ะ อืม ที่จริงพาพี่น้อยหาเห็ดทางนี้ก็ได้อยู่แต่ว่าเห็ดมันหลายค่ะพี่น้องค่ะเห็ดน้อยๆเห็ดเห็ดตัวน้อยๆอ่ะจ้ะ ลูกเห็ดนะคะ บ่ได้เอาเนี้ยมางัดจ้ะบ่เป็นหยังหรอกมันจะได้บ่มีดินติดกว่าจะไปล้าง มันจะแห้งแล้วมันจะล้างยากจ้ะ ที่จริงนะถ้ามันติดดินไปจังซี่ถ้าเฮาบ่ล้างเลยนะ เฮารอไว้มื้อนึงพี่น้องเอ้ยมันล้างยากดินมันติดอยู่ในนั้นมันแห้ง มื้อนั้นสาวลำเก็บได้ หลายแล้วบ่ได้ล้างเลยนะล้างยังยากเลยพี่น้องนู่นสองดอก นี่สาวลำเห็นไว้ โผล่มาแล้วค่ะพี่น้องนี่เด้ โผล่แล้วยังงามเลยอ่ะ เห็นบ่ ถ่ายรูปนี้ นี่ค่ะ อยู่เดินเดินเลยเด้ เดินเทียนเขาเฮ็ดความสะอาดอะค่ะ เคลียร์พื้นที่นะ ใครงามพร้อม ดีนะเนี่ยเขามาเบิ่ง เพื่อจะให้ ให้พี่น้อยไปกินสดๆนะคะ นี่อีกดอกนึง โอ้ย เนี่ยค่ะคืนหนึ่ง เพิ่นก็จะแตกออกมาสิ เห็นไข่มันเกิดอยู่ใส่แบบใส่เวลาอยู่ประมาณ สองถึงสามมื้อค่ะมันก็จะโผล่ขึ้นมา ถ้าเราเห็นไข่เพิ่นนะไข่อยู่ใต้ดินแตกๆอุ้ยที่จริงสำหรับเห็นหลายอยู่เด้แต่จำบ่ได้ไหม โอเคค่ะพี่น้องไป เก็บแบ็คชอมเป็ดต่อ ยางมาเจอเห็ดผึ่ง อืมเนี่ยค่ะ เห็ดผึ่งตัวนี้ อืมบ่ขมเด้อค่ะนี่ จะขมๆแบบ รสชาติมันจะขมๆหวานๆนะ จะไปทั้งหวานๆเป็นแรมไปแรมไหม ทั้งพุ่นเหรอคะอุ้ยอุ้ย ทั้งพุ่นทั้งอัน เห็ด แต่ดำเห็นมันมีไข่แต่ว่ามันยังบ่แตก จะเอาแค่นี้ก่อน แล้วก็เห็ดผึ่งก็บ่ได้แนมเบิ่งโอ้ตัวนี้ตั้งโต๊ะเปาะอยู่ มาส่องเห็ดแต่ดำก่อนจักหน่อย อ๋อมันไม่ใช่ไข่เห็ดอัน ละโงกมันเป็นอ่า มันเป็นเห็ดผึ่งนะคะเป็นเห็ดผึ่งตัวนั้นที่มันบ่สมบูรณ์ นี่ค่ะเห็ดแต่ดำเฮา โอ้ยส่องแล้วส่องอีก เดี๋ยวสิพามาเก็บจ้ะ ซุมนั้นบ่ทันได้ใหญ่มันสิเน่าก่อนเฮ็ดจะได มันเป็นจังซี่ ย่านเพิ่นเน่าก่อนมาส่องเรื่อยๆจ้ะ ยังเลยเห็ดผึ่งพี่น้อง ดอกทั้งพูนเดี๋ยวกลับไปเอา จะให้เบิ่งละมีมือหยิบใส่ค่ะ นี่อีกดอกนึงค่ะยังงามเลย อืม เห็นบ่เห็ดผึ่งชนิดนี้สำรำกะมัก เก็บเลยจ้า เฮ็ดจังได๋ล่ะอือ เผอิญว่า มือเต็มบ่ได้เอาตะกร้าจ้ะ ถ้าเอาตะกร้านี่ก็สิเต็มกระตาได้คลิปนึงพอดี <laughs> นี่ดอกน้อยเพิ่น อุ๊ยร่วงไปละนี่ดอกน้อย ค่ะน่ารักน่ารักเลย <laughs> เป็นไงเนาะนี่ ยังหลอดอยู่เปล่า สีสันเพิ่นจะคืออันคล้ายๆก็จังเห็ดคิงเนาะค่ะเนาะ อืม เห็ดก็เต็มมือเต็มมือค่ะ หล่นออกจากมือเบิดแล้ว โอ้ย <laughs> โอ้ย เดี๋ยวจะเก็บเห็ดผึ่งตัวนี้ไปฝากพี่น้อยน้ำ แก่แล้วมั้ง แก่แล้วแหละ อืมแก่แล้วบ่เอาไว้นี่เป็นเชื้อน้องลงทุนใส่เสื้อแล้วเด้อ เพราะว่านู่นจำได้แล้วไอ้ที่มัน กำลังเป็นไข่โผล่ๆนะ จำได้แล้วก็เลยสิมาเอาให้มันแล้วไปเลย นึกได้แล้วจ้ะนี่ไงเอ้า อ๋ออันนี้สับลัม อันนี้สับลัม เก็บเมื่อวาน บ่เอาขาเพิ่น เนี่ยค่ะ ให้จะเข็นบ่ดอก เบิ่ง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  ปึ๊บ งามบ่พี่น้องขังสะเลยค่ะ โอ้ยลวงลวงลวง เพิ่งขมพี่น้องเบิ่งเนี้ย โอ้ยเนี่ยบ่เห็นในตอนแรก สีมัน อันนี้เป็นน้ำกัน อันนี้เถาแล้ว เอาอันนี้สั่น ฮะ เน่าไหม โอ้บ่ได้ เฮ็ดความสะอาดเลย เละตุ้มเปะไปน้ำกันแล้ว คลิปเก็บอันเห็ดไปฝากพี่น้อยเด้อค่ะเด้อ สาวบุรีรัมย์คิดว่าสาวบุรีรัมย์จะแบ่งคลิปนี้ออกต่างหากเลยเด้อค่ะ รู้สึกแล้วมันจิยาวจ้ะพี่น้อง ถ้าเอาใส่กัน อุ้ยนั่นเดี๋ยวไปเก็บเห็ดผึ้งขมไปนำ เพราะว่า ก็อยากให้เพิ่นกินสดๆเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นได้กินสดๆมีแต่แช่แข็งไว้ให้เพิ่นแหม เนี่ยค่ะเห็ดผึ้งขม ตรงนี้หลายเลยค่ะ เห็นบ่พี่น้อง แดดส่อง เนี่ยค่ะดอกนี้น้อยเลย ดอกลังน่ากิน นี่ บ่ได้ โทรบอกพี่น้อยให้เพิ่น ย่างหาแถวๆนั้นก่อน กำลังเก็บเห็ดไปฝาก ที่จริงตรงนี้ออกยังหลายแล้วค่ะอันกวางมันมาลักกินหมดจ้ะพี่น้องอันนี้เห็ดมันปูค่ะ เห็ดมันปูอยู่บ้าน คนอยู่บ้านมากค่ะก็สิเก็บไว้ให้คนอยู่บ้านกินค่ะ สวยๆเลย นี่ค่ะ ดอก อันนี้ อันนี้ก็ให้พี่น้อยเบิ่งตลอดเลยค่ะว่ากินบ่กินบ่ส่งข้อความตลอดค่ะ เพิ่นก็บอกกิน <laughs> ส่วนตัวบ่กินอ่ะนะคะ โอเค หลายขึ้นหลายขึ้น ก็ได้เต็มคลิปนึงพอดีแหละพี่น้อง นะคะเนาะ เดี๋ยวเราสิไป เมมโมรี สิเต็มเอาไว้แค่นี้ก่อนสิเก็บใส่ห่อเสื้อ เอาไปใส่ตะกร้าค่ะพี่น้อง <laughs> ใส่ห่อเสื้อเลยเด้ แต่นี่เฮ็ดเฮ็ดบานทิ่มหมดแล้วจ้ะ แต่ถ้าเข้าไปข้างในนี่ก็ได้อีกจ้ะแต่ว่าเดี๋ยวจะฟ้าวเขาป่าไปเก็บเห็ดแต่ดำ เบิ่งค่ะพาพี่น้อยไปเก็บเห็ดแต่ดำจ้ะ พี่น้องนี่ค่ะเห็ดที่เก็บได้เมื่อกี้ค่ะคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้เนาะค่ะเนาะนี่คือเห็ดที่จะเอาไปแช่แข็งเอ่อเห็ดที่แช่แข็งที่จะเอาไปให้พี่น้อยแต่พี่น้องจะให้พี่น้องเบิ่งเนาะว่าสาวบุรีรัมย์เก็บเห็ดมาหลายๆคือมันไปใส่เองสินะ ส่วนมากก็จะเป็นเห็ดที่พี่น้อยเราสั่งให้เก็บให้อันใดเพิ่นกินยังจังซี่แหละค่ะสาวบุรีรัมย์ก็เก็บให้เพิ่นค่ะนี่ เขียนชื่อไว้ให้พร้อมค่ะพี่น้อง เห็ดขมเห็ดรวมค่ะ ตรงนี้ก็เป็นเห็ดแม่มดคือเห็ดผึ้งหรือว่าละโงกอหย่างอยู่ในนี่ค่ะบางอันถ้าฉันเป็นเห็ดรวมอันนี้เห็ดผึ้งสีหัวสีชมพูก็คือ ตัวนี้ค่ะก็จะเขียนบอกเพิ่นไปน้ำค่ะ แล้วก็จะมีเห็ดละโงกตอนนี้พี่น้อยถึงถึงป่าเห็ดแล้วค่ะแต่ว่าสาวบุรีรัมย์ยังอยู่บ้านอยู่เลยโอเคค่ะ คลิปนี้ก็ฝากไปแค่นี้เด้อค่ะเนาะสวัสดีจ้า